หอยนางรมที่นี่บอกเลยว่ามันสดสดอร่อยมากและที่สำคัญอยู่รอบๆกรุงนี่เองไปอร่อยพร้อมกันในช่วง
โอเค สะบัดรอบกรุง
สะบัดรอบกรุง
โอ้โห
อุ้ยเป็นไงยำหอยเป็นลมของดิฉัน
เฮ้ยน่ากินน่ากินหอยนางรมไม่ใช่หอยเป็นลม
เออ เออเห็นแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้กินจะต้องเป็นลมแน่นอนค่ะเพราะว่าดูค่ะอ่ะพริกเขาใส่ไปเครื่องต่างๆจัดเต็มนะคะ
เออจริงนะ เออ ครับ
แล้วก็เอาหอยนางรมสดๆที่เข้าไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน
นี่
อร่อยอร่อยถึงเครื่องจริงๆค่ะ
เออ
ร้านนี้คือร้านยำมุมทองนะคะตั้งอยู่ที่โลตัสเตาปูนเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครนี่เอง
เออ
ร้านนี้คนต่อคิวเยอะมาก
โอ้โห
มีทั้งพี่ไรเดอร์ walk in อะไรก็แล้วแต่มากันแน่นเนืองดังนั้นคุณผู้ชมคะอยากจะไปอุดหนุนนะร้านเขาเปิดตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงหนึ่งทุ่มเท่านั้นค่ะไปตามกันต่อได้ใน TikTok ของเชฟารีแปดแปดด้วยค่ะ
แม่มีโอกาสต้องกินแล้ว
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กัดสะบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง